สวัสดีตอนเช้าแอฟริกาใต้นะคะทุกคนอยู่กับพี่กัญญาเล่าสู่กันฟังค่ะท่านผู้ชมร้านนวดแอฟริกาใต้นะคะ วันนี้วันเสาร์ท่านผู้ชมก็คนค่อนข้างที่จะเยอะวันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีมีฝนนะคะทุกท่าน ทำกับข้าวค่ะท่านผู้ชมทำอาหารให้คนงานนะคะ ก็เป็นไข่ดาวไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมไม่รู้กระทะเป็นอะไรมันไม่เชฟรอนแล้วนะคะ มันเลิกเชฟรอนไปนานแล้ว ไส้กรอกนะคะซอสชีสนะคะไข่ก็จะเยอะหน่อยท่านผู้ชมเต็มจานเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าหลายคนก็คนละ2ฟองนะคะ ทุกท่านฝั่งโน้นก็จะเป็นชากาแฟนะคะ ทุกคนจานก็เรียงรายกันค่ะ ก็ทักทายบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกท่านกับพี่กัญญาเอาไว้เจอกันสายๆมาดูกันพี่กัญญาจะทำอะไรสายนี้กับงานเร่งด่วนนะคะ แอบกระซิบค่ะจะเปิดร้านวันจันทร์ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ ทาสีฝ้าแล้วก็จัดห้องอย่างเดียวท่านผู้ชมก็ เป็นอันว่าเปิดร้านได้แล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย